มันอยู่เลิกแรงหญ้ามันบ่ฮอด
บ่มันเป็นไอ้หน้าที่ไถใหม่มันสิบ่ค่อยมีหญ้า นี่เห็นบ่สังเกตเบิ่งหน้าดินยังใหม่ๆ <laughs> เอามา <laughs> เอี้ย
นั่นป่าเห็ด อยากเก็บอยู่บ่เห็ด
บ่เป็นตามีไปฝนสิตกเร็วๆมาเถียงกันอยู่นี่เอามานี่ถ่ายให้เบิ่งฟ้านั่นจักหน่อยมันก็มานะ
กดนี่คือถ่ายรูป ถ่ายเป็นรูปนะ
กดใจ
นี่กดกลมๆนะ
เออ
แชะนั่นวะ แต่ว่ามันกลับทางบ่ได้วะ บ่คือ Samsung Samsung กลับทางให้นะ กลับมาทางพี้นะ
กับ ไม่ใช่ข้าง ต้นยางนา ต้นยางนาทั้งหมด10ต้น ต้นยางนา10ต้น อันนี้เรานำต้นยางนาทั้งหมด10ต้นนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ปลูกค่ะ เป็นป่านะคะ ถ้าโตขึ้นมาเราก็จะมาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดละโงก นี่ต้นยางนา อันนี้ ชาวบ้านค่ะ คนปลูก ต้นยางนา พื้นที่ปลูก เกษตรกรผู้ปลูก ไปพื้นที่ปลูกต้นยางนานะคะ ต้นยางนาทั้งหมด10ต้นนะคะ เราก็จะขุดหลุมปลูกทั้งหมด10หลุม ตอนนี้เกษตรกรกำลังเลือกพื้นที่ในการปลูกนะคะ เกษตรกรท่านนี้ศึกษาวิธีการปลูกต้นยางนา อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของต้นยางนาที่มีการปลูกเรียบร้อยแล้ว เกษตรกรท่านนี้มีความมุ่งมั่นที่จะปลูกต้นยางนาค่ะ ได้ศึกษาวิธีการปลูกมาเรียบร้อยแล้ว โดยเขาจะมีการดำเนินการก็คือขุดหลุม ที่จะเตรียมในการปลูกนะคะ
ปลูกห่างกันแค่เมตรเดียวก็พอแล้ว
ระยะการปลูกก็คือ1เมตรนะคะ เพื่อให้มีช่องว่างเวลาที่ต้นยางนาเติบโต
บรรยายครั้งนี้ คือจะคงรู้ร้ายเนาะคนเบิ่งคลิปเนาะ
ความมุ่งมั่นของเกษตรกรท่านนี้ศึกษามายาวนานมากค่ะ
ผมศึกษามาทั้งชีวิต
ให้สัมภาษณ์เลยค่ะ
ไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผม
ผมทำอย่างเดียว เพราะว่า เขามีความรู้เชี่ยวชาญในด้านนี้สูงมากนะคะ อันนี้คือหลุมค่ะ อันนี้หลุมที่1
ใครบอกว่าผมไม่ถึงชีวิต
อันนี้หลุม <laughs> ในการปลูกนะคะ
ฉันจะขี้
หลุมที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือหลุมที่หนึ่ง
มันเฮ้ยฝนตกแล้ว
ตอนนี้ เทวดากำลัง
ครับเขาไปเขาขึ้นไปแล้ว
รับรู้นะคะว่าเรากำลังจะปลูกต้นไม้ท่านเลยช่วย
ไปเขาไปนุดออกเสียงปิด เมื่อกี้เราปลูกต้นยางนา โอ้โหดูการซูม ของโทรศัพท์รุ่นนี้ สภาพต้นที่หนึ่ง จักต้นวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ต้นที่10เกือบไม่รอด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ต้น ต้นที่12หายไปใส่วะ เสียงผู้ใดผู้หาเห็ดอยู่ในป่า เสียงหมูวัดวะ ปลูกต้นยางนาให้เป็นป่าเห็ดเห็ดละโงก บาดเฮาสิมาเก็บเห็ดอยู่นี่ได้บัดนี้ นี่เก็บเห็ดอยู่หม้องนี้เพราะหม้องนี้สิเป็นป่ายางนาประมาณ12 11 11บวก1 2 3 4บวกอีก4ต้น ก็เป็น15ต้นพอดี